ข่าวต่อไปนะคะเจ๊ขอเล่าบ้างดีกว่า
ค่ะ
ตืดตืดกับ อี ดี เอ็ม กับเตยไปแล้วนะคะคอนเสิร์ตนี้นะคะฝนจะพาคุณผู้ชมได้ไปฟังเสียงเพราะๆของดีว่าสาวเสียงดีนะคะกับคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบครั้งแรกของเธอค่ะ
อืม
ศรัณย่าส่งเสริมสวัสดิ์นั่นเองนี่เข้ากับเจ้ไหมฮะกับคอนเสิร์ต
อ่า เข้ามากค่ะ
Saranya live Orchestra Concert เพลงรักข้ามเวลาที่ได้วงออเครสตราจากราชนาวีสโมสรมาร่วมบรรเลงด้วย ฟังเสียงสิคะ
โอ้โห
เพลงแรกนี่ก็กินใจแล้ว คุณคุณไหมเพลงอะไร
แบบว่า
คือหัตถาโครงพิภพไงนะคะ
อ๋อเคยฟังเคยฟัง
เพราะใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเพลงบ่วงรักนะคะ
ค่ะ
ฝากรักไว้ในเพลง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเพลงลูกกรุงทำนองน่ารักน่ารักอย่างเพลงเทวดาเจ้าขา เพลงอย่ามารักฉันเลยเออแล้วก็เพลงปักใจด้วยนะคะ
ค่ะ
ก่อนจะเนรมิตเวทีให้เสมือนอยู่กับบนท้องฟ้าค่ะนี่แล้วก็เหมือนกับปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆนะคะ เพื่อเข้าสู่เพลงอะไรรู้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวจะร้องให้ฟัง <laughs> รักข้ามขอบฟ้า ทำไมเตยมองหน้าพี่ขนาดนั้นล่ะ
เจ๊ เจ๊ร้องให้จบสิคะ
<laughs> ลองได้เท่านี้จริงๆ ดูบรรยากาศคอนเสิร์ตสิคะนี่พี่ศรัณย่าเขาก็แบบเต็มที่กับคอนเสิร์ตนี้จริง ๆ นะคะ
ค่ะ
อ่ะอยากฟังไหมคะว่าเพราะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเพราะๆจากพี่ศรัณย่ากันดีกว่าค่ะ
โอ้โห
เห็นไหมล่ะคะ
ฟังแต่ว่าเสียงนุ่มนวลชวนฝันมากๆเลย
อ่า แล้วที่เจ้ร้องไปเมื่อตะกี้นี้
เออตัดไป <laughs> เดี๋ยวตัดไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลืม
<laughs> ข้ามไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวลืมเสียงเขา
<laughs>